ถ้าอำเภอละสิบล้านเนี่ย จังหวัดหนึ่งมันสองร้อยล้านแล้วนะ แล้วของเราเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ไปถึงจังหวัดเนี่ยหมดเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านครับท่านผู้กำกับ เล่าให้ผมฟังบอกว่า ต่อให้พรรคใหญ่ใช้แผนปิดประตูตีแมวแล้วเอาเงินซื้อนะ ก็ซื้อไม่ได้ ด้วยสูตรนี้ของวิธีเลือกตั้งสวของกฎหมายรัฐธรรมนูญหกสิบน่ะ มันซื้อไม่ได้ครับพี่น้องครับ คนออกแบบรัฐธรรมนูญหกสิบนี่ต้องยอมรับว่าฉลาดชิบหายเลยอะแสบตัวจริง ใครก็ตามที่เคยท้อแท้กับประเทศนี้ทำไมมันไม่ไปหน้ามาหลังทำไมมันไม่เจริญทำไมมันไม่ก้าวหน้าอะไรสักทีเนี่ยผมว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย ทำให้เรามองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะพี่น้อง แม้แต่การเลือกตั้งสวเนี่ยตอนแรกทุกคนตกใจนะผมเห็นอาจารย์อะไรที่ประธานรัฐศาสตร์ ก็มาพูดซะใหญ่โตเลยนะครับออกข่าวใหญ่โตก็คือเลยว่ายังไงก็ส้มแลนสไลด์แน่นอนสวกลายเป็นของส้มแน่นอน เราไม่ได้ศึกษาเราไม่รู้เรื่องเราก็ตกใจนะเออมันน่าจะจริงว่ะ ส้มน่าจะครองแลนสไลด์แน่นอนสำหรับสวแล้วยิ่งมารู้ข่าวว่า มีพรรคการเมืองใหญ่อีกพรรคหนึ่งพยายามจะใช้เงินในการจัดตั้งล็อบบี้เอาคนสมัครสวทั้งหมดเป็นของเขาผมก็โอ้ ก็ท้อใจเนาะ ประเทศชาติมันกำลังจะดีขึ้นมันมาถึงนี่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายก็ต้องกลับไปที่เก่าครับ แต่ปรากฏว่าพอมาตามอ่านดีๆนะครับพอมาอ่านศึกษาดีๆนะผมบอกได้เลยไอ้สองพรรคนี้ทำอะไรสวไม่ได้หรอกครับพี่น้องเชื่อผมเถอะครับทำอะไรสวไม่ได้เลย นะครับเงื่อนไขมันด้วยกลไกที่เขาออกแบบไว้นี่ต่อจะให้ใช้เงินซื้อก็ซื้อไม่ได้ครับมันจะใช้เงินมหาศาลแล้วคุมไม่ได้เลยแล้วขั้นสุดท้ายผู้ผ่านสวระดับจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจังหวัดละยี่สิบคนมันก็ หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วครับ แต่อย่าลืมนะสวมันเอาแค่สองร้อยนะครับ แล้วคนที่ ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ผมถามหน่อยเถอะถ้าพรรคการเมืองใหญ่ใช้เงินเคลียร์ระดับอำเภอเนี่ย ชนะมาแล้วไปที่ระดับจังหวัดเคลียร์มาแล้วพอเข้าไปถึง เนี่ยผมถามหน่อยเถอะว่าเองจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการเคลียร์ประยุทธ์จันทร์โอชาวะ <laughs> ต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการจ้างประยุทธ์จันทร์โอชาให้จิ้มพวกมึงให้คนของเองให้ได้เป็นสวน่ะ ก็ดูแกสิลุงตู่ครองอำนาจมาเก้าปีอ่ะพอตอนเลือกน่ะทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงินอยู่ร้อยล้าน ซึ่งมันน้อยมาก แทบจะพูดได้เลยว่าไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ทั้งที่มีอำนาจมหาศาลเต็มมือขนาดนั้นยาวนานตั้งเก้าปี เห็นไหม แสดงว่าคนแบบนี้เนี่ย เขาหลุดพ้นไปแล้วเขาไม่ได้สนใจเงินเขาทำทุกอย่างเพื่อจะฝากชื่อเสียงเกียรติภูมิฝากชื่อไว้ในแผ่นดินคนที่ทำแบบนี้คนแบบพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามหน่อยเถอะไอ้พรรคใหญ่เนี่ยเองจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการไปเคลียร์คนแบบนี้ให้กาให้เองวะผมบอกได้เลย ผู้ชายแบบนี้ซื้อไม่ได้ คนแบบพลเอกประยุทธ์นะมันซื้อไม่ได้พี่น้องเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าพรรคใหญ่จะไม่ใช้แผนนี้เจ๊งครับ เอาเงินไปละลายทิ้งเอาเงินไปแจกคนลงสมัครสวเล่นครับ